โย่ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ใน map 99 Nights in the Forest นั่นเองนะครับตอนนี้ทาง map ก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่หรือว่า bio ใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ที่ไม่มีคีย์เอาไว้ปั๊มเพชรไปซื้ออาชีพนะครับผมหรือว่าจะทำไก่ตันก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการปั๊มเพชรไม่จำกัดนะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์สคริปต์ไว้ให้เสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปกดแล้วก็เอาได้เลยนะครับผมส่วนใครที่หาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมหรือว่าเข้าไปเอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับพี่ก็ทำคลิปสอนให้เสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปดูคลิปสอนแล้วก็ทำตามคลิปสอนได้เลยนะครับถ้าใครได้สคริปต์มาแล้วนะครับผมก็กด Auto Execute ได้เลยนะครับผมก็คือกดตัวรันขึ้นมาแล้วก็กด Execute Keyboard ตรงนี้นะครับมันก็จะรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับก็สังเกตดูเพจฝั่งซ้ายนะครับผมก็ตอนนี้มันก็จะมี66นะครับผมเห็นไหมเพิ่มขึ้นมา67แล้วนะครับ ถ้าเซิร์ฟนั้นมันหมดแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าอื่นหรือว่าเด้งออกนะครับผมตอนนี้พี่ก็น่าจะได้แจ็คพอตนะครับผมเพราะว่ามันมีกล่องที่มันแบบเคลียร์เสร็จแล้วนะครับผมในปราสาทนั้นมันก็จะ warp มาเปิดแบบนี้เลยนะครับถ้ามันย้ายมาเซิร์ฟอื่นแล้วนะครับผมเราก็กดรันอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ Execute Keyboard ตรงนี้เลยนะครับผมก็ต้องรอประมาณ 2-3 วินะครับผมก็ กว่ามันจะ warp ไปได้นะครับเราก็ต้องรอไปก่อนนะแล้วก็มันจะ auto ให้เราหมดทุกอย่างเลยนะครับมันก็จะ warp มาเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็ warp มาเปิดกล่องแบบนี้เลยนะครับก็สังเกตจากเพชรฝั่งซ้ายนะครับผมมันก็จะ warp มาแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมมันก็จะเก็บเพชรให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็ สังเกตจากฝั่งซ้ายนะครับผมเพราะว่ามันจะขึ้นให้เราอยู่นะครับเพราะว่ามันอาจจะ delay นิดนึงนะนี่ก็จะมาเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับเราก็กด Execute นี่ก็จะมาเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้เพชรจากเซิร์ฟเก่ามาประมาณ73เพชรเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็68เพชรนะครับก็เพิ่มขึ้นมา73นะนี่ก็จะได้มาอีกเพชรหนึ่งแล้วนะครับผม74นะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมรอให้มันเปิดอันนี้ไปก่อนนะ ก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็ถือว่าปั๊มได้ยาวๆหรือว่า AFK ปั๊มข้ามวันข้ามคืนหรือว่ามันปั๊มแบบไม่จำกัดอะเนาะแล้วก็แถมไม่มีคีย์ด้วยนะครับผมเห็นไหมนี่ก็ได้มา79แล้วนะครับผมก็จะ auto ย้ายเซิร์ฟให้เราอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย